ยาโคบอวยพรลูกทุกคน เมื่อยาโคบย้ายครอบครัวไปอียิปต์ เขาอายุ 130 ปี หลังจากอยู่ที่นั่นได้ 17 ปี เขาเริ่มป่วยมาก เมื่อเขาใกล้จะตาย โยเซฟพาลูกชายสองคน คือมนัสเสและเอฟราอิมไปเยี่ยมปู่ ยาโคบรวบรวมกำลังลุกขึ้นนั่งที่เตียงและอวยพรหลานทั้งสอง โดยบอกว่าลูกชายคนเล็กจะเป็นใหญ่กว่าคนพี่ ทำให้โยเซฟประหลาดใจมาก แล้วยาโคบก็เรียกลูกชายของเขาทั้งหมด ซึ่งมีลูกชายของนางเลอาห์ คือ รูเบน ซิเมโอน เลวี ยูดาห์ อิสสาคาร์ และเศบูลูน ลูกชายของนางบิลฮาห์สาวใช้ คือดานและนัฟทาลี ลูกชายของนางสิปปาสาวใช้อีกคนหนึ่ง คือ กาดกับอาเชอร์ และลูกชายของราเชล ได้แก่โยเซฟกับเบนยามิน มารับคำอวยพรจากเขา ยาโคบรู้จักลูกชายของเขาดี จึงอวยพรให้อย่างเหมาะสมกับแต่ละคน แล้วยาโคบก็ขอให้ลูกๆนำศพของเขากลับไปฝังที่ถ้ำฝังศพของบรรพบุรุษที่แผ่นดินคานาอัน จากนั้นก็นอนลงสิ้นใจ โยเซฟร้องไห้เสียใจมากที่พ่อของเขาเสียชีวิต ฟาโรห์จึงทรงอนุญาตให้เขานำศพของยาโคบกลับไปคานาอัน เมื่อยาโคบเสียชีวิตแล้ว พวกพี่ชายกลัวว่าโยเซฟอาจจะหันกลับไปทำร้ายพวกตน แต่โยเซฟบอกว่าเขาไม่มีวันจะทำอย่างนั้น พี่ๆอาจคิดว่าเคยทำร้ายฉันตอนเด็กๆ แต่พระเจ้าทรงเปลี่ยนเรื่องร้ายๆนั้นให้เป็นเรื่องดีสำหรับเราทุกคน เขาพูด โยเซฟอาศัยอยู่ในอียิปต์ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา เมื่อเสียชีวิตเขาได้ขอให้เอากระดูกของเขากลับไปยังคานาอันเช่นกัน แต่ร่างของเขาถูกบรรจุโลงเก็บไว้ในอียิปต์เป็นเวลา 400 ปีก่อนที่จะถูกนำกลับไปคานาอัน